ครับท่านผู้ชม พบกับผมนภัสเกมเมอร์1หรืออัด NGV1 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติของประเทศไทยกันนะครับ ประเทศไทยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าราชอาณาจักรไทย เป็นรัฐชาติอันตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เดิมมีชื่อว่าสยาม รัฐบาลประกาศเปลี่ยนชื่อเป็นประเทศไทยอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี 2482 ประเทศไทยมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 50 ของโลก มีเนื้อที่ 513,120 ตารางกิโลเมตร และมีประชากรมากเป็นอันดับที่ 20 ของโลก คือประมาณ 69 ล้านคน มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศพม่าทางทิศเหนือและทิศตะวันตก ประเทศลาวทางทิศเหนือและทิศตะวันออก ประเทศกัมพูชาทางทิศตะวันออก และประเทศมาเลเซียทางทิศใต้ กรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางการบริการราชการ แผ่นดินและนครใหญ่สุดของประเทศ และการปกครองส่วนภูมิภาคจัดระเบียบเป็น 76 จังหวัด แม้จะมีการสถาปนาระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ และประชาธิปไตยระบบรัฐสภา ในปี 2475 แต่กองทัพยังมีบทบาทในการเมืองไทยสูง โดยมีรัฐประหารครั้งล่าสุดในปี 2557 เมืองหลวง กรุงเทพมหานคร ภาษาราชการ ภาษาไทย ภาษาพื้นเมือง รัฐบาลรองรับ 62 ภาษา ภาษาถิ่น ภาษาอีสาน คำเมือง ภาษาปากใต้ กลุ่มชาติพันธุ์ ชาวไทย ไทยเชื้อสายจีนอื่นๆ เช่น กะเหรี่ยง ไทยเชื้อสายมลายูมอญ ไทยเชื้อสายเขมร ชาวเขา การปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหาทรงเป็นประมุขรัฐเดี่ยว ราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ ประชาธิปไตยระบบรัฐสภา <coughs> พระมหากษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นิติบัญญัติรัฐสภา สภาสูง วุฒิสภา สภาล่าง สภาผู้แทนราษฎร สถาปนา อาณาจักรอยุธยา 3 เมษายน 1893 ถึง 7 เมษายน 2310 อาณาจักรธนบุรี 28 ธันวาคม 2310 ถึง 6 เมษายน 2325 อาณาจักรรัตนโกสินทร์ 6 เมษายน 2325 ราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ 24 มิถุนายน 2475 รัฐธรรมนูญปัจจุบัน 6 เมษายน 2560 พื้นที่รวม 513,120 ตารางกิโลเมตร แหล่งน้ำ 0.4 ไม่ใช่ดิ แหล่งน้ำ 0.4% หรือ 2,230 ตารางกิโลเมตร ประชากร 2562 6 6 69,558,935 คน <coughs> GDP อำนาจซื้อ 2560 ประมาณ รวม 1.390 ล้านล้าน ต่อหัว เมื่อกี้ล้านล้านคือดอลลาร์สหรัฐนะครับGDP ต่อหัวคือ 2474 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ GDP ราคาตลาดรวม 516 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ แล้วก็ GDP ราคาตลาดต่อหัวนะครับ 7,607 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ จีนี ไม่ใช่ดิ HDI สูงนะครับ อยู่ที่ 77 นะครับ สกุลเงินคือบาทนะครับ รอภาษาอังกฤษคือ THB นะครับ เขตเวลาคือ UTC +7 นะครับ ขับรถด้านซ้ายมือนะครับ โดเมนบนสุดคือจุด TH นะครับ หรือจุดไทยนะครับ รหัสโทรศัพท์คือบวก66นะครับ พบหลักฐานการอยู่อาศัยอย่างต่อเนื่องในอาณาเขต ประเทศไทยปัจจุบันตั้งแต่ 20,000 ปีก่อนคริสตกาล ชาวไทยเริ่มอพยพเข้าสู่บริเวณนี้ในคริสตศตวรรษที่ 11 แล้วเข้ามาตั้งแคว้นต่างๆ ที่สำคัญได้แก่ อาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรล้านนา และอาณาจักรอยุธยา นักประวัติศาสตร์ถือว่าอาณาจักรสุโขทัยเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ไทย ต่อมาอยุธยาค่อยๆเรืองอำนาจขึ้นมาจนเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคในปลายศตวรรษที่ 14 แทนจักรวรรดิเขมรไม่ใช่ <laughs> จักรวรรดิเขมร อาณาจักรอยุธยาสามารถผนวกสุโขทัยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของตนได้ การติดต่อกับชาติตะวันตกเริ่มด้วยผู้แทนทางทูตชาวโปรตุเกสในปี 2054 การสงครามกับพม่านำไปสู่การเสียกรุงในปี 2112 แต่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประกาศอิสรภาพในเวลา 15 ปี อาณาจักรรุ่งเรืองอย่างมากในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แต่หลังจากนั้นค่อยเสื่อมอำนาจ โดยมีสาเหตุส่วนหนึ่งจากการผลัดแผ่นดิน ที่มีการนองเลือดหลายรัชกาลจนสุดท้ายกรุงศรีอยุธยาถูกทำลายสิ้นเชิงในปี 2310 สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงรวบรวมแผ่นดินที่แตกออกเป็นก๊กต่างๆ และสถาปนาอาณาจักรธนบุรีที่มีอายุ 15 ปี ความวุ่นวายในช่วงปลายอาณาจักรนำไปสู่การสำเร็จโทษพระองค์โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมราชวงศ์จักรีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์อาณาจักรสามารถรับมือกับภัย คุกคามจากชาติใกล้เคียงแต่หลังรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นต้นมาชาติตะวันตกเริ่มมีอิทธิพลในภูมิภาค เป็นอย่างมากนำไปสู่การเข้าเป็นภาคีแห่งสนธิสัญญา ไม่เป็นธรรมหลายฉบับ เริ่มจากสนธิสัญญาเบาริ่ง กระนั้นสยามไม่ตกเป็นอาณานิคมของตะวันตกชาติใด มีการปรับให้สยามทันสมัยและ รวมอำนาจการปกครองในรัชกาล พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สยามเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในปี 2460 ในปี 2475 เกิด การปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ โดยไม่เสียเลือดเนื้อคณะราษฎรมีบทบาทการนำการเมืองและ ในพุทธศตวรรษ 2480 นายกรัฐมนตรีจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ดำเนิน นโยบายใช่ไหมแป๊บนึง ดำเนินนโยบายชาตินิยมเข้มระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง ไทยเข้ากับฝ่าย อักษะ แต่สัมพันธมิตรส่วนใหญ่ไม่ยอมรับประกาศสงครามในช่วงสงครามเย็น ประเทศไทยเป็นสัมพันธมิตรกับสหรัฐซึ่งสนับสนุน รัฐบาลทหาร รัฐบาล รัฐประหาร มีจอมพล ธน รัตน์เป็นหัวหน้าคณะ ในปี 2500 นำประเทศเข้าสู่ยุคเผด็จการ ทหารอย่าง เบ็ดเสร็จ เขียนอะไร รัฐบาลฟื้นฟูพระราชอำนาจ และการดำเนินนโยบายต่อด้านคอมมิวนิสต์ในภูมิภาค ผลของเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 ทำให้เกิดประชาธิปไตยระบบรัฐสภา ช่วงสั้นๆแต่หลังจากเหตุการณ์ 16 ตุลาและรัฐประหารในปี 2519 ทำให้ประเทศไทยกลับสู่ เผด็จการทหารและประชาธิปไตยครึ่งใบ ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรี จากการเลือกตั้งครั้งแรกในปี 2531 หลังพุทธศตวรรษ 2540 มีวิกฤต การเมืองฝ่าย ระหว่างฝ่ายสนับสนุน และต่อต้านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตรมาจนปัจจุบัน รวมทั้งเกิดรัฐประหาร2ครั้ง โดยครั้งล่าสุดในปี 2557 รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน เป็นฉบับที่ 20 ประกาศใช้เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2560 ประเทศไทยเป็นสมาชิกสหประชาชาติ เอเปก อีกทั้งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งอาเซียน ประเทศไทยเป็นพันธมิตรของสหรัฐตั้งแต่สนธิสัญญาชีโต้ ในปี 2497 ถือเป็นประเทศ อำนาจนำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศ อำนาจปานกลางในเวทีโลก ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางและถึงสูง และประเทศอุตสาหกรรมใหม่มีรายได้หลักจากภาคอุตสาหกรรม และบริการ การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจทำให้ มีการอพยพเข้าสู่เมือง ในคริสตศตวรรษที่ 20 ตามปริมาณ การใน ปี 2562 GDP ของประเทศไทยมีมูลค่า ราว 516,662 ดอลลาร์สหรัฐ นับว่าเป็นเศรษฐกิจ ไทย เป็นเศรษฐกิจใหญ่สุดเป็นอันดับ2ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และ ใหญ่เป็นอันดับที่ 25 ของโลก มีหลักฐานแป๊บนึง มีหลักฐานบางอย่างบ่งชี้ว่ามนุษย์อยู่อาศัยในอาณาเขตประเทศไทยปัจจุบันอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ยุคหินเก่าอย่างน้อยราว 200,000 ปีพบหลักฐานการปลูกข้าวเก่าแก่ที่สุดเมื่อ 2,000 ปีก่อนคริสตกาล ยุคสำริดเกิดขึ้นระหว่าง 1,250 ถึง 1,000 ปีก่อนคริสตกาลโดยคาดว่า รับมาจากตอนใต้ของจีนแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงในจังหวัดอุดรราชธานีอุดรธานี อุดรธานีนะครับ จัดเป็นศูนย์กลาง การผลิตทองแดงและสำริดเก่าแก่ที่สุด เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 500 ปีก่อนคริสตกาล เริ่มปรากฏการใช้เหล็ก อาณาจักรฟูนันเป็นอาณาจักรแรกที่ทรงอำนาจที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เจริญขึ้น เมื่อศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสตกาล ต่อมาชาวมอญ อาศัยอยู่ช่วงฟูนันเสื่อมลง ตั้งอาณาของตน อาณาจักรทวารวดีและอาณาจักรหริภุญชัยในคริสตศตวรรษที่ 6 <coughs> ส่วนชาวเขมรตั้งอาณาจักรใหญ่มีศูนย์กลางอยู่ที่อังกอร์ในคริสตศตวรรษที่ 9 อาณาจักรตามพอลิง เป็นรัฐมาลายูที่ครอบคลุมผ่าน การค้าผ่านช่องแคบมะละกา ที่ทรงอำนาจที่สุด เจริญขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 10 ไทยสยามจัด อยู่ในกลุ่มชาวไทย ซึ่งปัจจุบัน อาศัยอยู่บริเวณ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชียแผ่นดินใหญ่ โดยมีภาษาร่วมกัน หลักฐาน จีนบันทึกถึงชาวไทยครั้งแรกใน ศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตกาล เดิมมีแนวคิดกับถิ่นกำเนิดของชนชาติไทย <coughs> อยู่หลายแนวคิดเดวิดเค ไวอาร์ตระบุ บรรพบุรุษชาวไทย ในประเทศลาว ไทย พม่า อินเดีย และจีนปัจจุบัน เป็นกลุ่ม ที่อาศัยอยู่แถบ เดียเบียนฟู ใน ช่วงคริสตศตวรรษที่ 5-8 ราวคริสตศตวรรษที่ 11 มีคนไทยเริ่มมาอยู่อาศัยในอาณาเขตประเทศไทยปัจจุบัน ซึ่งในเวลานั้นอาณาจักรมอญและเขมรอยู่ ทำให้วัฒนธรรมไทยได้รับอิทธิพลจากอินเดียและมอญ และเขมร อาณาจักรสุโขทัยและแคว้นต่างๆ เมื่อจักรวรรดิ เฮ้ยอันหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ EP นี้ขอจบไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย